Uncle Mac นี่มาได้ยังไงครับจะสอบถามว่าทำไมถึงชอบของมือสองครับผม
ในราคาเดียวกันกับของมือสองอ่ะผมก็อาจจะซื้อได้เป็น2ชิ้น ตัวนี้ก็เลยเป็นตัวที่เริ่มทำให้ผมแบบว่าเฮ้ยเริ่มมาเข้าแบบ
เข้า ศึกษามากขึ้นแล้วก็ชอบมากขึ้น
ศึกษาของมือสอง ดีไหมฮะนี่ผมขัดโอเคไหม
เอ้ยโอเคเลยครับ สวยเลย สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ The Secondary House นะครับ เป็นสถานที่เดียวกับ EP ที่ผ่านมาเลยครับ แต่ว่าอันเนี้ยจะอยู่บนชั้น 2 ของร้าน Primary House แล้วก็ Undine Cafe นะครับผม ซึ่ง The Secondary House เนี่ยก็เป็นร้านที่จำหน่ายสินค้าที่เป็นแบบ pre-owned ของมือสองต่างๆ ที่หลายท่านอาจจะเคยคุ้นหน้าคุ้นตากันดี แน่นอนครับผมก็มี guest คนพิเศษนะครับ ก็คือคุณแม็กนะครับผมคุณแม็กสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณต่อครับสวัสดีครับ ผมแม็กนะฮะชื่อจริงชื่อธนกรนะครับหรือเรียก
ครับ
Uncle Mac ก็ได้นะครับผม
คำถามแรก Uncle Mac นี่ <laughs> มาได้ยังไงครับแบบชื่อความเป็นมาของเขาเลยครับ
จริงๆอ่ะต้องยกเครดิตให้ทางคุณแนนภรรยาผม
ครับคุณแนน
แกเป็นคนมากับชื่อนี้
ครับ
ตอนแรกผมก็ไม่ได้เข้ามาในหัวนะเพราะเวลาตอนที่ผมเริ่มแบบแต่งตัวสไตล์เนี้ย
ครับ อืม
ตอนเวลาไปทำงานใหม่ๆอ่ะผมมีความคิดหนึ่งที่แบบอยากจะเริ่มแบบเหมือนมาแต่งตัวเหมือนคุณพ่อมันมีอยู่วันหนึ่งผมจำได้ว่าผมแบบไปหยิบเนคไทมา
ครับ ครับ
แล้วก็เอามาผูกไปทำงานเพื่อนร่วมงานเขาทักเอ้ยทำไมแต่งตัวเหมือนคุณลุงจัง
ครับ
ผมก็เลยตอนนั้นก็อายนะรู้สึกเฮ้ยเราแต่งตัวเหมือนลุงเหรอแต่เห็นคุณพ่อใส่ทุกวันเลยอะแต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดอะไร
อืม
นะจนกระทั่งแบบเหมือนตอนที่ทำช่องกับคุณเป้ช่อง Signore closet อะตอนนั้นผมก็ยังจะใช้ชื่อว่าเป็นแม็กธนกรแต่ว่าคุณภรรยาผมอะอยู่เขาบอกแม็กแกลองหาชื่อสั้นๆให้เรียกง่ายๆหน่อย
อ่าครับ ครับ อ่าเป็นแบบตัวตนเลยคนจำเราได้เลย
เป็นตัวตนเลยเพราะว่าตอนนั้นผมเหมือนอยากจะปล่อยของแบบพวกของมือสองที่แบบไม่ได้ใช้งานนะอยากจะเปิด
โอเค โอเค
IG ตั้งมาเป็น
Uncle Mac Shop ใช่ไหมเห็น Instagram ขึ้นมาครับ
ใช่เหมือนกำ ลังคิดอยู่ว่าจะเอาชื่อไหนดีเอาให้มันง่ายๆสั้นๆก็เลยเป็น
ครับ ครับ
Uncle Mac Shop
อ่า
ก็เลยอ๋อ
โอเค
สั้นนี่เนาะลุงแม็กเอ้ยแล้วก็เป็น relate กับสิ่งที่เราเคยถูกเรียก
กลายเป็นคนจำคนก็จำได้ด้วยจากตรงนี้
ใช่ใช่มันก็ง่ายดี
แน่นอนแหละครับผมก็เป็นคนที่ติดตามคุณแม็กอยู่แล้วก็หลายท่านก็จะรู้สึกเหมือนกันว่าเอ้ยแม็กแบบมาแชร์เกี่ยวกับของมือสองหรือมีความชื่นชอบของมือสองมากพอสมควรเลยจะสอบถามว่าทำไมถึงชอบของมือสองครับผม
ครับผม จริงๆก็มันก็มีอยู่หลาย point นะคุณต่ออันแรกเลยจะเป็นเรื่องของราคา
ครับ โอเคครับ
นะครับของมือสองตอบโจทย์ในเรื่องของราคาเพราะว่าบางครั้งเนี่ยผมอาจจะได้ของมือหนึ่งชิ้นหนึ่งเนี่ยซึ่งถ้าเกิดเป็นมือหนึ่งเลยถ้าไปซื้อหน้าช็อปอย่างเงี้ยบางครั้งมันมีราคาที่ค่อนข้างสูงที่ต้องจ่ายไปนะแต่ว่าในราคาเดียวกันกับของมือสองอ่ะแบบเป็นของที่แบบใช้งานมาแล้วอ่ะมันมีตำหนิแต่ผมได้ในราคาที่แบบมันต่ำกว่าใช่ไหมครับผมก็อาจจะซื้อ
ครับ มันก็ ครับ ครับ ครับ
ของมือสองเนี่ยได้เป็น2ชิ้น
อืม
เท่ากับของมือหนึ่งชิ้นหนึ่ง
อ่า
นะตอบโจทย์เรื่องราคาบวกกับของมือสองบางชิ้นเนี่ยผมว่ามันมีเสน่ห์บางชิ้นเนี่ยมันมีแค่ชิ้นเดียวอ่ะ
ครับ ครับ
มันอาจจะมีตำหนิตรงจุดนี้มีรอยขาดเย็บตรงจุดนี้มันหายไปแล้วอ่ะมันมีคนอื่นลูกค้าคนอื่นซื้อไปอ่ะ
ครับ ครับ
เราอาจจะไม่สามารถไปหามันกลับมาได้อีก
อืมเป็นเหมือนกับของวินเทจแล้วแหละที่แบบมี
เป็นการ
detail มีเรื่องราวว่าโอเคเอ้ยโอเคมือหนึ่งก็อาจจะมี
ใช่ใช่
reproduction นะแต่ว่ายังไงมือสองมันก็มีเสน่ห์เฉพาะตัวของมัน
ใช่ ใช่มันมีนะครับ
เหมือนผมเห็นวันนี้คุณแม็กติด แจ็คเก็ตตัวสีเขียวมาขออนุญาต
เดี๋ยวหยิบให้ดูครับ
เป็นไงบ้างครับอันนี้
โอเคถ้าเกิดจะเล่าถึง story ของลุงแม็กเข้าวงการพวกวินเทจ
ครับ
แบบพวกของมือสองวินเทจที่แบบ
ของมือใส่เป็นแบบวินเทจแล้ว
เป็นเรื่องแบบที่แบบมีความลึกอายุเกิน 20-30 ปีขึ้นไปอย่างเงี้ยฮะมันก็จะเป็นตัวนี้แหละชิ้นนี้ที่ผมได้
มี detail อะโอเคครับ ชิ้นนี้เลยชิ้นแรก
ซื้อจากร้านมือสองนั่นแหละ
ครับ
นะครับผมจำได้ว่าผมซื้อจากร้านชื่อว่าดาจิลิ่งมันเป็นแจ็คเก็ตทหารเก่าอะครับคุณต่อมันแบบเป็นช่วงแบบหลังเวียดนาม
อือฮึ
War มันจะมีประมาณ5
ครับ
pattern และไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวที่แบบว่า หลังจาก pattern ที่5ไปแล้วอ่ะแล้วเขาปรับเป็นกระเป๋าตรงเขาใช้เศษผ้าที่เหลือจากไอ้
อืม
pattern ที่ 5แล้วก็ผมเห็นว่าเอ้ย
อ๋อ
look หน้าตามันหล่อมันสวยดีเว้ย
ครับ
เราสามารถเอามันมาใส่เป็น layer ทับได้อย่างเงี้ยก็มองดูแล้ว
อ่า
มันน่าจะ match กับ look ของเราได้ตัวนี้ก็เลยเป็นตัวริเริ่มทำให้ผมแบบว่าเฮ้ยเริ่มมาเข้าแบบ
อา เข้า ศึกษามากขึ้นแล้วก็ชอบมากขึ้น
ศึกษาของมือสองซื้อพวกเสื้อทหารเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าแบบมี ท่านที่แบบติดตามช่องอยู่แล้วแบบสนใจอยากจะแบบเนี่ยเข้ามาเริ่มเหมือนคุณแม็กเนี่ยคุณแม็กมีอะไรแนะนำไหมครับเกี่ยว
แนะนำใช่ไหมฮะจริงๆผมว่าลองดูรูปลองดูข้อมูลเยอะๆก็ได้ครับเพราะจริงๆตัวนี้มัน
ใช่ครับ อือฮึ
ข้อมูลมันหาง่ายมากขึ้นนะคุณต่อ
อา
มันดูใน YouTube ดูในรูปภาพ
มีให้ศึกษามีให้เราตาม
Instagram Pinterest มีอินฟลูเอนเซอร์มากมายหลายท่านนะครับที่แบบว่ามาแชร์
ครับ
story ของแต่ละท่านเงี้ยเพื่อนน้องๆที่เริ่มเข้ามาวงการพวกนี้ก็อาจจะลองดูรูปแล้วก็ลองดูว่าตัวเองชอบสไตล์แบบไหนแล้วก็ผมว่าก็ลองแบบไปเดินเล่นเลยไปเดินตาม
ครับ ครับ อา
vintage market ร้านมือสองที่ผมเคยแนะนำกับคุณเป้ไปในคลิปก็ได้
โอเค อาครับเดี๋ยวตามไปดูกันได้นะครับครับ <chuckles> ครับ
ล องซื้อมาใส่ดู แล้วก็จะตอบได้ว่าเอ้ยเราอะชอบของชิ้นนั้นจริงๆหรือเปล่า
ครับ
มันเป็นการเพิ่มความสนุกในการแต่งตัวมากขึ้น
ครับ
นี่ก็คือสิ่งที่แบบ ผมอยากจะแชร์ให้เพื่อนๆ
ให้ได้
ดูในช่อง YouTube เนี่ยว่าเฮ้ยการแต่งตัวเนี่ยมันไม่จำเป็นว่าต้องแบบยึดติด
อา ครับ แล้วก็เหมือนผมเห็นอีกชิ้นหนึ่งที่คุณแม็กนำมาวันนี้เป็นเกี่ยวกับรองเท้าที่มีเรื่องราว
นะครับ อืม อืม
ใช่ไหมครับผมเดี๋ยวขอชมหน่อยครับตัวรองเท้าที่คุณแม็กนำมาวันนี้
ครับ ได้เลยครับ
โอเคครับแน่นอนครับวันนี้เราอยู่กับช่อง Saphir Thailand Official ก็อาจจะแบบมีเกร็ดความรู้เรื่องเกี่ยวกับการดูแลรองเท้าหรือเรื่องเกี่ยวกับรองเท้าเนี่ยวันนี้ก็คือเป็นเมนหลักเลยเนาะรองเท้าคู่นี้เป็นยังไงบ้างครับอันนี้ลองคุณแม็กลองแชร์ให้ฟังหน่อย
ครับ อืม ได้เลยจริงๆก็ก่อนถ่ายจริงก็คุยกับคุณต่อมาก่อนแล้วแหละว่าเฮ้ยผมจะลองหยิบรองเท้าคู่นี้มาเป็นรองเท้าของคุณพ่อ
ครับ ครับ
เห็นตั้งแต่เด็กๆแล้วสำหรับตัวคู่นี้
ครับ
คือคุณพ่อผมแกใส่ไปทำงานทุกวันคือในตู้คอลเลกชันของคุณพ่อเนี่ยมันจะมีรองเท้าทรงแบบเนี้ยจริงๆเมื่อก่อนก็มองว่ามันแก่ก็เลยแซวพ่อเคยแซวว่าป้ารองเท้าป้าดูแก่จังเลยแต่ว่า
ทำงานทุกวัน ครับ แบรี่
พอไปไปมาๆเอ้าเรามาใส่เองเว้ย
ไซส์ใส่กับคุณพ่อคุณแม็กได้เลยไซส์เดียวกันอ๋อได้
ไม่ได้คุณพ่อเท้าเล็กมากคุณพ่อเท้าไซส์เบอร์6
<chuckles> อ๋อโอเค เบอร์6
<laughs> อันนี้6 ครึ่งใช่ไหม
โอเคนี่6ครึ่ง
เท้าเล็กมากครับจริงๆคู่นี้ก็เป็นตัวริเริ่มแหละที่ทำให้ผมชอบรองเท้าทรงที่เป็นแนวฉลุแล้วมันมีพู่อย่างเงี้ย
ครับ อ่า
ใช่แล้ว
กี่ปีแล้วนะครับคู่เนี้ย
ตัวนี้ประมาณ 25-26 ปี
สภาพยังดีอยู่เลยนะครับผม
นาน พ่อบอกไปซื้อที่อังกฤษผมเห็นสไตล์ character มันเนี่ย
ครับ
มันสวยมันเป็นการ combo ระหว่างแบบ tassel loafer กับ long wingtip
กับ ลองวิง
ก็เลยทำให้ผมแบบเฮ้ยเริ่มแบบ
อืม
อยากจะหารองเท้าทรงแบบแนวเนี้ย
ครับ
มาใส่บ้าง
เนี่ยครับถ้าลองวิงเกรดนิดหน่อยก็ จะเป็นตรงนี้ครับมันก็จะเป็นเหมือนเป็นฉลุแล้วก็ลากยาวไปถึงข้างหลัง
ครับ
ก็เลยเรียกว่า long wing
ลองวิง
แต่ถ้าเป็นฉลุแบบนี้แล้วมันตัดสั้นลงมา มันก็จะเป็น
อ่า
wingtip แต่ก่อนเขาจะเรียกว่า short wing มั้งครับถ้าผมจำไม่ ผิด
Short wing wingtip เป็น brogue
ใช่แต่จะคุ้นใช้คุ้น หูกันแบบ
full brogue มีหลายศัพท์ให้เรียกนะฮะ
มีหลายศัพท์ใช่ครับโอเคครับ
ใช่แต่ตอนนั้นก็ตอนประมาณ10กว่าปีก่อนก็ยังไม่ได้แบบมาเริ่มแบบต้องไปซื้อเป็นมือสองเป็นวินเทจแหละเราก็ไปหาคู่ที่แบบเป็นของมือหนึ่งในห้างคุณต่อ
ครับ ครับ
ใช่ผมก็เลยแบบไปซื้อคู่เนี้ย
นี่ก็คือเป็นคู่แรกของ คุณแม็กเหมือนกันที่อย่างจากแบบเฮ้ยเราชอบอันนี้แล้วก็ไหนลองไปหาประมาณนี้บ้าง
คู่แรก ใช่ ไปหาซื้อมาเป็นมือหนึ่งแต่ว่าอยากจะได้กลิ่นของแบบ
โอเค
tassel ก็เลยคู่นี้ใช้มาเกิน10ปีแล้วเป็นของ Ligo ของญี่ปุ่น
เหมือนผ่านการซ่อมมาแล้วไหมครับอันนี้โครงสร้างรองเท้าเดิมผมไม่แน่ใจเป็นอะไรแต่ว่าเห็นเย็บ
เป็นอัดกาวถ้าผมจำไม่ผิด
ครับ เย็บเข้าไปอีก 2ครั้งเลย
ใช่ครับก็ให้ช่างแถวบ้านนะครับก็คือเย็บทะลุเลยฮะเป็นกลายเป็น
ครับ
break stitching ไปเลยผมให้ช่างเย็บ
อ๋อ
แล้วก็เติมส้นเนี้ยผมว่าเกิน 4-5 ครั้งละ
ครับ
ก็ใช้แบบทุกสถานการณ์ลุยน้ำก็ลุยอันเนี้ย
ครับ
นะครับวันไหนที่คิดไม่ออกก็หยิบอันนี้ไปลุย
ครับผม
นะครับก็มี story มากสำหรับคู่นี้
ดีเลย ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพา คุณแม็ก shoe care คู่นี้
อ่าได้ได้
ว่าเราจะมาลองมาฟื้นฟูสภาพตัวรองเท้าให้มันดู bright ขึ้นมาเดี๋ยวใน part ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาทำ shoe care นะครับเดี๋ยวจะ
อืม
อธิบาย เกร็ดไปทีละนิดทีละนิดครับผมแต่ว่าทำตามไม่ยากครับใช่ครับ
process ใช่ไหมอ่า ครับ
ขั้นตอนแรกครับของทุกอย่างเสมอก็คือมันคือการปัดฝุ่นด้วยแปรงขนม้า
อืมอืม
ใช่ครับเดี๋ยวคุณแม็กลองค่อยๆทำตามผมได้ครับนี่
ได้เลย
จัดอุปกรณ์ก่อน
ต่ออย่างคู่นี้มันเป็นทรงฉลุ tassel ผมเห็นอย่างพวกคลิปก่อนๆที่คุณต่อสัมภาษณ์พวกแบบรุ่นพี่
ส่วนใหญ่เป็นพวก ฟอร์ดหรือเป็นพวก
มันจะเป็นพวกทรง cap toe
ใช่ครับใช่
วิธีการขัดมันต่างกันไหมคุณต่อ
ไม่ต่างกันครับส่วนใหญ่เราจะ base จากประเภทหนังมากกว่าส่วนไอ้ที่แบบจะขัดให้มันเงาเป็นแบบ mirror shine high shine หรืออะไรเงี้ยก็ขึ้นอยู่กับสภาพรองเท้าแล้วก็ความชอบด้วยส่วนหนึ่งแต่อย่างวันนี้ผมมองว่าเดี๋ยวจะเหมือนทำให้รองเท้าดูใหม่แล้วก็มีความเงาโดยรวมมากกว่าด้วยอายุที่นานแล้วแหละผมรู้สึกว่าตรงบริเวณที่มันขัดเหมาะกับการขัดเนี่ยมันนิ่มไปหน่อยเดี๋ยวขัดไปแว็กซ์มันอาจจะ
อ๋อ แตก
แตก
อ่าโอเค
ได้ เนี่ยครับขั้นตอนนี้ก็ง่ายๆครับเหมือนเราปัดเอาฝุ่นที่มันเกาะอยู่บนรองเท้าออกต่อมาก็เราเหมือนกับทุกครั้งครับมันก็จะรองเท้ามันมีคราบสกปรกแล้วเราจะใช้เหมือนเป็นตัว
อืม
Saphir
อ่า
cleanser ตัวนี้ครับใช่อันนี้มันจะค่อนข้างเหลว
ครับ
ทีเนี้ยก็คุณแม็กเนี่ยครับใช้ผ้าตัวนี้เลย
อ่า
เหมือนพันแค่ชั่วคราวครับเอานิ้ว2นิ้ว
อืม
วางใส่แล้วก็เหมือนกับม้
ครับ
วนข้างหันหลังแล้วก็เอานิ้ว
มานี้เลย
โป้งล็อกไว้เฉย
อ่า
ก็ทีละนิดครับแล้วก็ clean ไปยังบริเวณที่ต้องการเลย ครับ
อืม
เหมือนเขาจะล้างพวกคราบสกปรกคราบอะไรออกต่างๆ แล้วก็เหมือนเปิดรูขุมขนเพื่อให้พร้อมสำหรับขั้นตอนต่อไปครับ
อย่างเวลาถูนี่คือผมสามารถถูยังไงยังไงก็ได้ใช่ไหม
ออกแรงได้ ใช่ครับออกแรงได้กลางๆหรือถ้าแบบบริเวณไหนที่รู้สึกว่ามันเลอะหน่อยอาจจะ
มันไม่แต่
ออกแรงกดได้ แต่ไม่ต้องกดแบบโหกดแบบแต่บี้ตะบันมากครับ
อ่า
แล้วก็ใช้แปรงขนม้าปัดอีกทีหนึ่งคุณแม็กลองสังเกตผิว
เออมันดูเงาขึ้นไหม
ผิวดูดีๆมันก็จะเหมือนกับ มีความ smooth ขึ้นแล้วก็เหมือนผิวมันเปิดอะครับ โอเครองเท้าเราก็พร้อมในขั้นตอนต่อไปแล้วครับ
ครับ
ผมจะใช้เป็นตัว Renovateur ครับ
อืม
จริงๆ อันนี้มันโลชั่นก็ใช้ดี Renovateur ก็ใช้ดี แต่ว่า Renovateur เนี่ยมันจะมีความเข้มข้นที่สูงมาก เหมาะสำหรับรองเท้าหนังที่แห้ง
อืม
หรือมีอายุนานๆ เก็บมาเป็นเวลานานจริงๆ
ครับ
ตัวนี้มันจะซึมได้ดีกว่าพอสมควรใช่ครับ
อ่าคือมันทำให้หนังนุ่มขึ้นอย่างนี้ไหมคุณต่อ
ทำให้หนังนุ่มขึ้นแล้วก็บำรุงส่วนที่มันแตกมันแห้งกร้านใช่ครับคุณแม็ก
ครับ นิดเดียวใช่ไหม
แตะนิดเดียวครับประมาณอารมณ์เหมือนเท่าเม็ดข้าว
ผมต้องวนแบบเป็นวนเข็มตามเข็มไหมหรือว่าถูได้เลยฮะ
ถูได้เลยครับผม Tip and Trick เวลาที่ลงคู่ที่มีฉลุนะครับ เราอะแตะตรงเม็ดข้าวก็จริง แต่ว่า
อ่า
เราอะไปลงตรงที่มัน smooth ก่อน
อ่า
เพื่อให้ครีมอะมันกระจายนี่ก่อนแล้วเราค่อยเลี้ยวเข้ามาตรงนี้เห็นไหมครับ
โอเค โอเค
มันก็จะเป็นเทคนิคง่ายๆ
เทคนิค
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
เทคนิคง่าย
จะเห็นว่าขั้นตอนนี้ก็ยังมีสีหรือมีคราบสกปรกติดออกมาอยู่เป็นปกตินะครับ
ๆครับ
เพราะว่ามันมีฤทธิ์เป็น cleaner กับ conditioner ในตัว
อืมเห็นเขามีแข่งขันกันต่อนะต่อไม่ไปลงแข่งกันต่อ
มีครับมี ค
<laughs> แข่งขันแชมป์โลกขัดรองเท้าอะไรอย่างเงี้ย
งไม่น่าไหวครับแบบว่าไม่ค่อย
อ๋อ
ได้ซ้อมเลยแต่ก็เหมือนเขามีทุกปีครับแบบ trunk show ที่อังกฤษเหมือนเป็นงานชิงแชมป์
อ่า
มีทั้งแบบ patina ชิงแชมป์แบบขัดเงาอะไรเงี้ยครับมีทุกปีช่วงเดือนพฤษภา
ครับ อืม
มั้งครับถ้าผมจำไม่ผิด
ครับ
ก็คิดว่าอนาคตก็น่าจะแบบมีคนไทยไปลุยบ้างนะครับ
<laughs>
ก็น่าสนใจได้ไหมครับขั้นตอนนี้
นี่ได้ครับผมโอเคนะ ง่ายนะเนี่ย
ใช้ง่ายครับมีครีมซึมลงไปแล้วเหมือนเดิมครับ ใช้แปรงขนม้าออกแรงได้นะครับ ปัดเอาแว็กหรือ ส่วนเกินออก
อืม
โอเค
ดูดีเลยนะเนี่ยต่อแค่ลงสองตัว
ใช่ครับแค่ condition ก็ดูดีแล้วครับผม เอาผ้าบริเวณที่มันยังไม่โดนน้ำยาแห้งๆครับ
อ๋อ
มาเช็ดตามนิดนึงแบบไวๆครับมันก็เหมือนกับเก็บรายละเอียดนิดนึงเพื่อที่เดี๋ยวเราจะไปขั้นตอนต่อไปกันแล้วครับผม
เหมือนเช็ดครีมที่เหลือออกอีกใช่ไหมฮะ
ใช่แค่ทีนี้เดี๋ยวออกหลังจากแปรงปัดก็อันนี้ก็จะแบบดูใสดู smooth ขึ้นอีกนิดนึงได้ครับ
อื ม ผมว่าจริงๆผมส่วนตัวผมชอบนะแบบเวลารองเท้าแบบว่าที่แบบมันเป็นลุยอ่ะคือผมจะไม่ค่อยห่วงแบบอุ๊ยเดี๋ยวไปเตะชน
ใช่ครับใช่ก็ใส่ไปเลยครับ
ลุยเลย แล้วก็ค่อยมาเนี่ยมา
ใช่มาทำ care อะไรเงี้ยครับเดี๋ยวนี้มันได้หมดแล้วครับแบบซ่อมได้ดูแลได้อะไรได้แบบสบายครับ
เช็ดเอา อืม อ้าวอย่างนี้ซ่อมที่ไหนครับเนี่ย
<laughs> ก็ลองแวะมาได้ครับที่เรชครับใช่
อ๋อ โอ้ยิงนี่เนี่ยให้ยิงใช่ไหมฮะอ๋อ
<laughs> ชงใช่ครับชง ขั้นตอนนี้ก็จะดูดีขึ้นประมาณหนึ่งแล้วเนาะต่อไปทำเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่ conditioning แล้วเนี่ย ต่อไปก็เป็นครีม
อ่า
ลง shoe cream แน่นอนครับสีดำเพราะว่าตัวรองเท้าสีดำ
อืม
ขั้นตอนนี้ก็จะทำให้ใหม่ขึ้นอีก คุณแม็กใช้แบบนิ้วหรือผ้าครับปกติถ้าลง
ผมก็ดูพวกคลิปช่างญี่ปุ่นอ่ะเขาก็ใช้นิ้วใช้อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าสำหรับแบบคนที่ชอบการขัดหรือชอบ shoe care จะใช้นิ้วมันก็สะดวกไวดี เพราะว่าเขาแตะนิดเดียวแล้วก็ลงเป็นจุดๆ แล้วก็เปลี่ยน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 ไป แต่จริงๆก็ไม่เสมอไปครับ
ผ้าก็ได้
บางทีถ้าบางท่านไม่สะดวก เพราะว่ามันทีมันก็เลอะหรือมันจะต้องไปทำอะไรต่อหรือกลัวมันล้างออกไม่หมด
เปื้อน อืมอืม
ในคลิปนี้เดี๋ยวผมพาใช้ผ้าแล้วกัน
ครับ
ครับ
ได้ครับ
แต่ไม่ต้องเยอะครับเหมือนเดิม จริงๆ ครีมลงเยอะไปไม่ดีครับ ถ้าจะลงเยอะผมว่าลงแต่นิดเดียวแล้วลงทับๆกันเป็นหลาย ๆ ชั้นดีกว่า โอเคครับเนี่ยขั้นตอนนี้ก็ไม่ยาก แถมทำให้ รอยที่มันแห้งแตกถลอกนะครับ สีกลับมา ดีขึ้นมากเลยครับ พอสมควรเลย
อืม เออ
เป็นไงครับ
รองเท้าปลาเหมือนเกิดใหม่เลยนะเนี่ย
ใช่
ดูแบบดำเข้มเลย
ครับ
ผมว่าก็หนับหนุนนะเวลาแบบใส่รองเท้าทุกวันอย่างเงี้ยไปทำงานมาเนี่ยกลับมาก็รักษามันผมว่ามันก็อยู่กับเราไปเรื่อยๆนะเป็นสิบสิบปีเลยอ่ะ
ใช่อาจจะแบบ ถ้าใส่บ่อยเนี่ยทำอาทิตย์ละครั้งก็ไม่
อืม
ได้นะครับ2อาทิตย์ครั้งอะไรเงี้ยเป็นไงครับใหม่
ครับ สวยฮะ
สวยเลย
ดีไหมฮะนี่ผมขัดโอเคไหม
เอ้ยโอเคเลยครับ สวยเลย กิฟเลย
<laughs> อ่าสู้ได้ใช่ไหมฮะสู้ได้ใช่ไหม
ได้ครับได้เงากว่าของทางนี้ <laughs> เดี๋ยวต่อไปผมจะพาลงแว็กซ์
อ่า
ใช่ อันนี้แบบจะไม่ได้แบบพาลงเหมือนขัดเงาเป็น mirror shine high shine นะครับ แต่ว่ามันจะเป็นเทคนิคการลงแว็กซ์ง่ายๆ
อืม
มันก็จะเป็นเหมือนเป็นทำหน้าที่เหมือนเคลือบเป็นฟิล์ม
อ๋อเหมือนฟิล์มเคลือบไป
ให้ความเงาด้วยแล้วก็เหมือนกับ protect รองเท้าได้ระดับหนึ่ง
แต่แค่ไม่ต้องแบบแตะน้ำ
ใช่ครับไม่ต้องแตะน้ำ
ไม่ต้องไปทำให้มันเงาขนาดนั้น
ใช่ครับเนี่ยครับแว็กซ์สีดำนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็แตะค่อยๆแตะทีละนิดเหมือนกันครับ
ครับ
แล้วก็คุณแม็ก
ผมต้องกดน้ำหนักลงไปไหมคุณต่อ
แว็กซ์ตรงนี้มันค่อนข้างจะ soft wax ครับหรือมีความเหลวนิดนึงเหมือนแค่แบบปัดปะปัดปาดเบาๆ
อ่า ประมาณนี้เนาะ
ใช่ไม่งั้นแว็กออกมาเป็นก้อนเนี่ยครับไม่
ครับ
work เป็นปกตินะครับเวลาลงแว็กไปแล้วมันจะรู้สึกเอ้ยว่าทำไมผิวมันดูแบบ matte matte หน่อย
มีแบบ
เพราะว่ามันยังไม่ได้แบบผ่านการ
ยังไม่ได้ขัด
ใช่แปรงหรือว่าผ้าที่เอาแว็กส่วนเกินออก
อ่า
คือถ้าเราลงแว็กแล้วมันแห้งไปพร้อมกันเนี่ยเราก็สามารถใช้แปรง
อืม
ออกแรงปัดได้เลย โอเค จริงๆ ความเนียนความเงาเนี่ยครับมันมีผลมาจากขั้นตอนแรก ๆ ด้วยนะครับ
ครับ
คือถ้าสมมุติแบบคุณแม็กข้ามกระโดดมาลงแว็กอันนี้เลย มันก็จะไม่ได้เนียนได้สวยเท่านี้ เพราะว่าอันนี้เราทำแต่แบบทำความสะอาด ลงครีมบำรุง
อืม
ลงครีมสีแล้วค่อยมาจบขั้นตอนสุดท้าย ผลลัพธ์มันจะสวยกว่าพอสมควรเลย
ครับ อ่าโอเค
ใช่ครับ ชุบ โอเค
ง่ายมากเลย
ใช่เนี่ยครับแล้วก็มันก็
แต่ด้วยน้ำยามันก็ มันค่อนข้างม
ใช่ใช่มันก็
ี คุณภาพอยู่ด้วยนะผมว่านะ
ครับมันก็ค่อนข้างจะตรงประเภทด้วยแล้วก็ base ส่วนผสมอะไรต่างๆมันก็ตอบโจทย์มากๆครับสำหรับตัว
ครับ
Saphir แต่ปกติคุณแม็กก็ใช้อยู่แล้ว
ใช่ครับใช้ของ Saphir นี่แหละฮะ
โอเคครับ
ผมว่ามันตั้งแต่ที่ลองมาผมว่ามันโอเคสุดละ
ครับ
ถ้าที่ผมลองนะ
มาเป็นไงครับทีนี้ลองมาโชว์ผลลัพธ์หน่อยโอ้จริงๆยิ่งถ้าเปรียบเทียบภาพตอนแรกกับตอนนี้ผมว่าต่างกันพอสมควรเลยต่างกันเลยนะครับ
ได้ไหมฮะ ต่างไหมฮะ ต้องไปดูรูปเก่าเนาะเดี๋ยวต้องวาง
ใช่ครับใช่เนี่ยครับ
ภาพ compare
ผมว่าเนื้อตรงที่มันแห้งมันแตกมันดูดีขึ้นพอสมควรเลยแล้วก็มีความเงา
อ่า
มี layer มี
ครับ
base ของครีมสี
นี่ผมพอจะไปแข่งกับ พนักงานร้านคุณต่อได้ใช่ไหมฮะ
<laughs> ได้ครับได้ จะแข่งกับใครบอกได้เลยครับเดี๋ยว
<laughs>
ส่งสารท้าไปให้ ในแต่ละคลิปที่ลงไปอะแบบมีเพื่อนๆถามมาหลังไมค์บ้างหรือว่าถามแบบเม้นถามมาว่าแบบแขกรับเชิญใส่เสื้อผ้าอะไรบ้างมาวันนี้ครับผม
ครับก็จริงๆทุกๆเช้าผมเริ่มเนี่ยผมเริ่มจากกางเกงก่อนว่าจะใช้อะไรดีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
วันนี้ก็เลยแบบอยากจะผสม
ครับ
ระหว่างแบบความเป็น workwear กับพวกแบบ sport jacket ก็เลยเลือกเป็นกางเกงยีนผ้าดิบนะครับ
อ่า กับ ครับ
นี่ของบอนสันผมแนะนำบ่อยแบรนด์เนี้ย
แต่เขาก็ทำดีทำดีนะครับเนี่ย
ทำดีฮะเป็น
ใช่
best purchase ผมเคยพูดในคลิปเก่าๆแล้ว
ราคาดีด้วย
2-3 พันบาทเอง
คุ้มเลย
นะก็โอเคเลยอะแล้วก็เสื้อยืดเป็น The Beatles
Details
<laughs> เสื้อยืดลายปริ้นนะฮะ
ครับ ครับ
วินเทจอะไรเงี้ย
โอเคครับ
อารมณ์แบบ เป็นผ้าบางอะไรเงี้ยฮะ
ครับ
ปิดแจ็คเก็ตก็คือเอามาทับก็จะเป็นตัวเล็กทัวร์
อ้าวตัวนั้น
นี่ตัดกับร้านคุณต่อ
จำได้ละ
ใช่ที่ทางคุณอิกราชิแกมาทั้งโชว์อะ
ครับ
นะครับก็ของเลคเชอร์
ตัวนี้ผ้าอีโทมัสลายสวยด้วยวูซิลินิน
ใช่ อีโทมัส ใช่ครับ
สวยดีครับตัวนี้
ผมว่าลายมันสวยดีอ่ะเป็น
ครับ
grain check นะฮะก็เป็นสีแบบ
ตัดเป็นสปอร์ตง่ายด้วย
น้ำตาลใส่ง่ายนะครับแล้วก็มีหมวกแก๊ป
ครับ ได้ ครับ
โปโล
ครับ
นะครับผมรองเท้าก็เป็น
ที่คุย
tassel loafer
เฟอร์
นะฮะของ Ligo นะครับผม
นี่ครับแว่นตานาฬิกา
นาฬิกาแว่นตานาฬิกาอันนี้วินเทจแฮมิลตันฮะ
ครับ
อันนี้ได้จากมือสองวินเทจมา
ครับ
แว่นตาก็จะเป็นไอ้คนถามเยอะฮะอันนี้เป็น Cult Eyewear ฮะเป็นทรงที่ผมชอบฮะทรงแบบไอ้เนี่ย
ครับ
Mansfield Square
ครับ
นะฮะแล้วเป็นลายกระผมชอบมากเลยใส่บ่อย
ครับ
นะครับประมาณนี้เลยฮะ
ถ้าของผมในวันนี้นะครับก็เสื้อยืดข้างในนะครับก็เป็น Moon Castle ครับเป็น knitwear ของที่ร้าน
อ่า
Refinement เนี่ยแหละครับที่ทำกับ Moon Castle แล้วก็ sport jacket เป็นตัวลายใหม่เป็นเหมือนกันคลับของผ้าที่เป็นผ้า Moon อับราฮัมใช่ครับอับราฮัม
อ่า ครับ
Moon เป็นเหมือนเป็น worsted wool ลายกันครับ
ครับเป็นลิง
ใช่ sport jacket ใช่ครับเป็น
ด้วยฮะ
made by Ring Jacket ใช่ครับผมแล้วก็ตัวรองเท้าเป็นบูดวงแรงกิงโกะใส่จนเซอร์ละส่วนกางเกงนี้พอดีผมได้มาจากช็อปที่ฝรั่งเศสครับผมไม่แน่ใจมันอ่านว่าอะไรนะคุณแม็ก
ลิงแจ็คเก็ต ลิงแจ็คเก็ต อืม
ที่ผมบรุตน่าจะบรุตใช่ไหมครับใช่ตอนนี้เขา
บรุตนะฮะ บรุต ทรงสวยมากเลยอะ
ทำแบรนด์ของเขาเองก็ค่อนข้าง
ผ้าเหมือนเป็น herringbone มีความเป็น
ชอบเลยใช่ครับ
workwear
ใช่ครับบน workwear
อ๋อสวย
accessory ก็มีหลาย ๆ ท่านถามมาหลังไมค์หลายคลิปเหมือนกันครับก็เป็นอดวัตทัวเล็กใช่ครับเป็นพวกแหวนพวก ข้อมืออะไรอย่างนี้นะครับผม
ครับ แว่นตาของต่ออะไรฮะสวยเหมือนกันนะ
แว่นตาอันนี้เป็นวินเทจครับได้มาจากร้านที่คุณแม็ก
วินเทจนะ อ๋อเซมโอเด
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับพอดีตอนนั้นแว่นผม
ใช่ไหมฮะร้านพี่บาส <laughs> แว่นตกน้ำ
หายตกน้ำ <laughs> ก็ต้องหาด่วนๆมาแทนใช่ครับก็ได้มาจากคุณแม็กแนะนำนี่แหละครับ
แว่นตกน้ำ อ่า อ่า
จริงๆหลายๆท่านอยากรู้ครับก็วันนี้ เพิ่มเติมให้ part นี้ part หนึ่งนะครับสำหรับแบบ fit check ของแขกรับเชิญ
ได้เลยครับ ครับ
ครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้ที่
โอ้
ได้ลองดู
ดีครับคุณต่อการขัดรองเท้ามันก็ไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดกัน
ครับ
นะครับผมก็อาจจะมีขั้นตอนที่แบบอาจจะต้องเรียนรู้นิดหน่อย
อ่า
นะครับบวกกับอุปกรณ์มันก็เดี๋ยวนี้มันก็มีอุปกรณ์เนี่ยขัดรองเท้าดีๆมากมาย
ครับ
นะผมว่าถ้าเราฝึกมันผมว่ามันก็โอเคนะแบบ
ก็แล้วก็เหมือนมีอะไรให้ทำด้วยแล้วก็เหมือนได้ดูแลของเราเองด้วย
อ่า ใช่ ดูแล ของเราด้วยอย่างเงี้ยมันก็จะอยู่กับเราไปอีกนานเลยอะผมว่านะ
ครับ ผมว่ามันก็เป็นเหมือนแบบ skill พื้นฐานเบื้องต้นแบบทำเป็นนิดๆหน่อยๆก็ถือว่าโอเคแหละ
อืม ต้องการแบบเชิงลึกต้องการซ่อมก็อาจจะต้องไปหาผู้เชี่ยวชาญ
<laughs> ครับถ้ามันเป็นเคสที่มันยากมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับอยากให้คุณแม็กฝากเกี่ยวกับ
<laughs> ใช่ไหมฮะ อ่า
ช่องทางการติดตามของคุณแม็กหน่อยครับต่อไปนี้มี plan จะทำอะไรเพิ่มเติมไหมครับผมเกี่ยวกับ Uncle Mac
อ๋อ ตามผมได้ใน Instagram นะฮะก็
ครับ
แม็กธนกรนะแม็ก underscore ธนกรนะแล้วก็แบบมีร้านค้าปล่อยของส่วนตัวแล้วก็คัดของสวยมาปล่อยตามสไตล์ที่ผมชอบนั่นแหละนะ
ครับ
Uncle Mac Shop
ครับ
นะครับอันนี้ส่วนตัวเลยแล้วก็ทำกับคุณเป้
ครับ โอเคก็ไปติดตามคอนเทนต์ได้
เป็นโปรเจกต์ที่ทำกันอยู่แล้ว ก็ไปดูคอนเทนต์ Classic Menswear ที่เราก็พาเพื่อนมาช้อปปิ้งกันนะครับช้อปปิ้งมีคอนเทนต์อาจจะพาไปกินหรืออาจจะมีอะไรแปลกๆเพิ่มเติมในอนาคตก็ไม่รู้นะฮะแล้วก็อาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆ
อ่าที่มากขึ้น ครับ
เผื่อแบบทำแบรนด์อะไรก็ฝากติดตาม
<laughs> โอเคได้ครับเดี๋ยวผมติดตามเลยครับผม
ละกันนะครับ ได้ครับผม
ได้ก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณคุณแม็กมากนะครับที่เสียเวลามา
ครับผมครับผม
สละเวลามาร่วม
<laughs> สละเวลาสละเวลา
ไม่ใช่เสียเวลาสละเวลา
<laughs> ครับผม
มา
อ่า
ร่วมกันในคลิปนี้นะครับผมได้ครับไงขอบคุณแม็กมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ได้ครับคุณต่อครับยินดีมากเลยฮะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ